ก็สวัสดีกันเป็นคลิปแรกนะครับ คัดสูตรหวยเด็ดนะครับ ชุดนี้ก็แอดก็จะนำเสนอ เลขเด่นล่างชนแต้มรวมนะครับในสูตรที่เข้านะครับ เราจะตามต่อกันนะครับผม ก็ไปฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมสักนิดหนึ่งนะครับผม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel เราก็จะมาดูเด่นล่างนะครับเด่นล่างชนแต้มรวม ก็คือเอ่อจาก ชุดนี้นะครับ ที่เข้านะครับที่เข้าในงวดที่แล้วนะครับก็คือ แบบนี้นะครับ ก็คือ เด่นล่างชนแต้มรวมนะครับอันนี้คือของงวดที่แล้วนะครับ แต้มล่างนะครับแต้มสองตัวล่างก็จะได้หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม ห้านะครับ แล้วก็เด่นล่างก็จะได้อยู่ที่ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ มาจับคู่ชนกันแล้วก็จะได้สิบหกอ่าเท่าไหร่ หก สี่ ยี่สิบสี่คู่ชุดนะครับยี่สิบสี่คู่ชุดไปกลับนะครับ แล้วทีนี้บังเอิญว่าตอนที่ตัดครั้งที่สาม แอดได้เอา ไปตัดแต้มหกกับแต้มห้าออกนะครับ ในแต้มห้านั้นมันก็จะมีเลขห้าศูนย์และศูนย์ห้าอยู่ด้วยนะครับ ก็ทำให้เราพลาดไปในงวดที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวงวดนี้นะครับก็จะพิจารณาให้แบบดีๆกว่านี้นะครับก็จะทำพยายามคัดเฟ้น นะครับ ตัดตัวไหนจะเอาตัวไหนออกจะพยายามดูให้ชัดๆนะครับ ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดนะครับผมเผื่อเราจะได้ถูกรางวัลกันบ้างนะครับผม ส่วน เลขเด่นนะครับเลขเด่นล่างนะครับก็จะเอาจากสูตรนี้นะครับ ก็จะเอาจากสูตรนี้สูตรที่แอดบอกว่าแอดว่าจะลอก ยังลอกไม่สำเร็จนะครับ ก็เลยเอาเอาเอากระดาษแผ่นเดิมนี้ก่อนนะครับก็คือ เด่นล่างนะครับข้ามปีห้าดาวนะครับ อ่าก็ได้ลงให้ดูสองงวดแล้วนะครับเมื่อก่อนไม่ไม่ได้ลงให้ดูนะครับมีแต่จับจับมาวางเลยนะครับ อ่า ก็คืองวดก่อนที่ลงให้ดูก็คืองวดที่ออกห้าเจ็ดนะครับก็เข้าที่ห้านะครับ ชนกัน ชนกันก็ตัวเด่นก็มาที่ห้านะครับบอกเจ็ดห้านะครับงวดที่แล้วนะครับ ชนกันที่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งนะครับนี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งผลรางวัลออกที่ห้าศูนย์งวดนี้มาทั้งสองตัวเลยนะครับ มาทั้งห้าแล้วก็ศูนย์ แล้วงวดที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ทำไว้แล้วนะครับก็สูตรที่หนึ่งนะครับก็ได้อยู่ที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเจ็ดตัวนะครับ อ่าเป็นผลลัพธ์จากการคำนวณได้เจ็ดตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ งวด นี้นะครับชุดที่สองนี้นะครับ ได้อยู่ที่เจ็ดตัวเหมือนกันนะครับก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับผมห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็จะเอาที่มาชนกันนะครับทีนี้ ทั้งสองสูตรนี้นะครับก็จะชนกันอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับนี่ครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งนะครับสองไม่ชนสามไม่ชนนะครับสี่ก็ไม่มีนะครับห้ามีนะครับชนหกชนนะครับก็จะชนกันที่สี่ตัวนะครับ ก็คือศูนย์ หนึ่ง ห้า หกนะครับนี่ฮะศูนย์ หนึ่ง ห้า หก ก็จะเอาศูนย์ หนึ่ง ห้า หกนี้ไปตั้งนะครับ พอไปชนกับ แต้มรวมนะครับทีนี้แต้มรวมล่างนะครับ แต้มรวมสองตัวล่างก็คือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็ชุดที่ใช้มาทุกงวดนะครับ แต้มล่างนะครับแต้มสองตัวล่างชนสองสูตรนะครับ ก็ใช้มาทุกงวดนะครับทั้งงวดก่อนนู้นนะครับแล้วก็งวดที่ผ่านๆมานะครับแล้วงวดที่ผ่านมานะครับก็ใช้นะครับ สองสูตรนะครับสูตรหนึ่งผลลัพธ์จากการคำนวณได้แปดตัว อีกสูตรหนึ่งได้เจ็ดตัวนะครับ พอมาชนกันแล้วก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าตัวบ้างนะครับ หกตัวบ้างนะครับห้าตัวหกตัวประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดมันน้อยกว่านี้ก็มันจะก็จะเสียวสันหลังนะครับ ก็ห้าตัวหกตัวนี่กำลังพอดีนะครับสำหรับแต้มนะครับผม ก็งวดนี้นะครับก็สองสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งได้สาม สี่ ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สองสูตรที่สอง สอง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับ ก็ชนกันที่สามแล้วก็สามนะครับเอามาวางไว้นี่นะครับสี่ สี่นะครับวางไว้นี่ห้า ห้านะครับห้าตรงนี้วางไว้นี่นะครับ หก หกไม่มีนะครับ แปดนะครับก็มีนะครับวางไว้นี่ ศูนย์ ศูนย์นะครับมีวางไว้นี่นะครับหนึ่งไม่มีนะครับแล้วก็สองนะครับสอง ก็สรุปแล้วก็จะได้อยู่ที่ สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ สองนะครับแล้วก็เราจะเอาไปตั้งนะครับแล้วก็เอา เด่นล่างนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หกนะครับ สี่ตัวเหมือนกันนะครับงวดที่แล้วก็ ศูนย์ เก้าอ่าห้า เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับก็สี่ตัวงวดนี้ได้สี่ตัวเหมือนกันนะครับศูนย์ หนึ่ง ห้า หกนะครับเราไปวางไว้ชนกันเลยนะครับผม แอดก็ได้ตั้งไว้ให้แล้วนะครับ <coughs> ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม เด่นล่างชนแต้มรวมนะครับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนสิบ หกห้านะครับ แต้มสองตัวล่างนะครับได้อยู่ที่สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ สองสักครู่นี้ที่เราได้เอาให้ดูนะครับแล้วก็เด่นล่างนะครับได้สี่ตัวก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หกนะครับผม แล้วทีนี้ บางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าแต้มรวมสองตัวล่างคืออะไรยังไงแบบไหนนะครับสำหรับสมาชิกที่ เข้าใจแล้วก็ ก็จะเดี๋ยวแอดก็จะอธิบายให้สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมบางท่านก็อาจจะยังไม่รู้ว่าแต้มรวมคืออะไรนะครับแต้มรวมก็คือเลขเด่นล่างนี้จะมีศูนย์ หนึ่ง ห้า หกนะครับแต้มก็แถวข้างบนนี้นะครับก็คือถ้าศูนย์มา ศูนย์บวกอะไรได้สาม นะครับศูนย์บวกอะไรได้สี่ศูนย์บวกอะไรได้ห้าศูนย์บวกอะไรได้แปดศูนย์บวกอะไรได้ศูนย์ศูนย์บวกอะไรได้สอง นะครับก็คือศูนย์บวกอะไรได้สามก็คือบวกสามก็ได้ศูนย์ สาม สามแต้มนะครับ ศูนย์บวกอะไรได้สี่ก็ศูนย์บวกสี่ก็คือศูนย์ สี่ สี่แต้มนะครับศูนย์บวกอะไรได้ห้านะครับก็ศูนย์บวกห้านะครับก็คือห้าแต้มนะครับ ศูนย์บวกอะไรได้แปดก็ศูนย์บวกแปด แปดแต้ม ศูนย์บวกอะไรได้ศูนย์ก็คือศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์แต้มนะครับ ศูนย์บวกอะไรได้สองนะครับก็ศูนย์บวกสองก็สอง สองแต้มนะครับศูนย์ สองนะครับสองแต้มอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าหนึ่งมานะครับก็ หนึ่งบวกอะไรได้สามนะครับก็หนึ่ง สอง หนึ่งบวกอะไรหนึ่งบวกอะไรได้สี่หนึ่ง สาม หนึ่งบวกอะไรได้ห้าหนึ่ง สี่ หนึ่งบวกอะไรได้แปดหนึ่ง เจ็ด หนึ่งบวกอะไรได้ศูนย์หนึ่ง เก้า หนึ่งบวกอะไรได้สองก็หนึ่ง หนึ่งนะครับ ห้าถ้าห้ามาห้าบวกอะไรได้สาม ห้า แปด ห้าบวกอะไรได้สี่ ห้า เก้า ห้าบวกอะไรได้ห้า ห้า ศูนย์ ห้าบวกอะไรได้แปด ห้า สาม ห้าบวกอะไรได้ศูนย์ ห้า ห้า ห้าบวกอะไรได้สอง ห้า เจ็ดนะครับ ถ้าหกมานะครับหกบวกอะไรได้สาม หก เจ็ด สามแต้มนะครับ หกบวกอะไรได้สี่ก็หก แปด หกบวกอะไรได้ห้า หก เก้า หกบวกอะไรได้แปด หก สอง หกบวกอะไรได้ศูนย์ หก สี่ หกบวกอะไรได้สอง หก หก สองแต้ม นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะได้อยู่ที่หก สี่ ยี่สิบสี่คู่ชุดไปกลับนะครับอันนี้ก็คือ เป็นคู่คู่ชุดของเด่นล่างชนแต้มรวมที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับ แต่บังเอิญว่าที่แอดไปตัดแอดตัด โชคไม่ดีเองไปตัดตัวที่ใช่ออกนะครับ งวดนี้ก็จะพยายามนะครับคัดเฟ้นให้ดีๆนะครับผม เพื่อจะได้มีตัวเลขที่ใช่นะครับฝากท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ นะครับผมก็จะได้ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก สอง หก สี่ และหก หกนะครับยี่สิบสี่คู่ชุดนะครับผม เดี๋ยวค่อยหาตัวมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับผมหาเลขเด่นแล้วก็ หลักสิบนะครับหาหลักสิบมาจับดูนะครับว่าจะได้หลักสิบตัวไหนหลักหน่วยตัวไหนนะครับเพราะว่าหลักสิบในงวดที่แล้วนะครับก็ เข้าทั้งแปดสูตรนะครับเดินต่อทั้งแปดสูตรเราก็จะเอาหลักสิบมาจับคู่ แล้วก็ เอามาชนกันกับตรงนี้นะครับผมเพื่อให้เหลือน้อยตัวลงนะครับ มันเยอะนะครับยี่สิบสี่คู่ชุดเราก็ต้องตัดให้มันเหลือน้อยนะครับแต่ตอนที่เราตัดเราจะตัดเราจะโชคดีหรือเปล่าแอดเนี่ยทำเนี่ยมันก็ หวังว่า <laughs> มันจะเข้าต่อ นะครับแล้วมันจะเดินต่อแล้วมันจะ ตัด ตัวที่ใช่ไว้นะครับ ไม่ใช่ตัดออกนะครับให้เหลือตัวที่ใช่ไว้นะครับที่ตรงกับผลรางวัลในงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนสิบ หกห้านะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ใครที่ยังไม่ติดตามนะครับเข้ามาแวะเวียนเยี่ยมชมแล้วก็อย่าลืมติดตามไว้นะครับเผื่อมีตัวเลขดีๆมีสูตรคำนวณใหม่ๆหรือว่ามีอะไรแปลกๆนะครับก็จะได้ลงให้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ